ฟ้องคดีแพ่งกับคดีอาญามันแตกต่างกันยังไง วันนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมทนายเพชรจากช่องsrisunglawกันอีกครั้งนะครับก็เป็นช่องที่จะเอาสาระน่ารู้ข้อกฎหมายและก็เทคนิคดีๆที่ได้จากวิชาชีพทนายความมาแบ่งปันให้เพื่อนได้รับชมกันวันนี้ผมก็จะมาเล่าถึงเรื่องที่ผมในฐานะทนายความถูกลูกความหรือถูกประชาชนถามเข้ามาบ่อยมากเลยเวลาที่มีคดีความขึ้นมาแล้วอยากจะว่าจ้างทนายความฟ้องคดีเนี่ยว่าระหว่างการฟ้องคดีแพ่งกับคดีอาญามันให้ผลแตกต่างกันยังไงควรจะเลือกฟ้องคดีไหนวันนี้ผมก็เลยจะอธิบายเรื่องดังกล่าวให้ฟังกันแบบเข้าใจง่ายๆก่อนอื่นเลยต้องเข้าใจข้อแตกต่างการฟ้องคดีแพ่งกับคดีอาญาผมยกมาทั้งหมดเจ็ดข้อด้วยกันข้อแรกเลยคือวิธีการฟ้องการฟ้องคดีแพ่งหากคุณต้องการอยากจะฟ้องร้องดำเนินคดีคุณก็จะต้องยื่นฟ้องคดีด้วยตัวเองหรือว่าให้ทนายความยื่นฟ้องคดีให้เท่านั้นคุณไม่สามารถไปแจ้งความกับตำรวจให้ตำรวจเป็นคนดำเนินคดีได้เพราะว่าตำรวจเนี่ยเขารับผิดชอบดำเนินคดีแค่ในเรื่องของทางอาญาเท่านั้นถ้าเรื่องทางแพ่งส่วนใหญ่แล้วคุณฟ้องคดีเองก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่าการฟ้องร้องดำเนินคดีมันมีข้อกฎหมายมีเทคนิคอะไรเยอะแยะเลยควรจะต้องให้ทนายความฟ้องให้ยกเว้นคดีพิเศษบางประเภทเช่นคดีผู้บริโภคคดีแรงงานที่มีเจ้าพนักงานเป็นคนดำเนินการเรียงคำฟ้องให้แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำอยู่ดีนะครับเพราะว่าพอคดีไปถึงชั้นพิจารณาเนี่ยคุณก็ต้องอาศัยทนายความในการวางรูปคดีในการสืบพยานอยู่ดีส่วนคดีอาญาเนี่ยคุณสามารถเลือกที่จะให้ทนายความยื่นฟ้องคดีเองโดยตรงต่อศาลหรือคุณอาจจะเลือกใช้วิธีการแจ้งความร้องทุกข์ให้พนักงานสอบสวนเป็นคนดำเนินคดีก็ได้ซึ่งแน่นอนแหละครับเวลาแจ้งความกับตำรวจก็ไม่มีค่าใช้จ่ายในทางทฤษฎีนะแต่ถ้าเกิดคุณจ้างทนายความฟ้องเนี่ยคุณก็มีค่าใช้จ่ายซึ่งในการแจ้งความเองหรือฟ้องเองเนี่ยผมเคยทำคลิปไว้แล้วว่าแต่ละแบบมีข้อดีข้อเสียยังไงก็ไปติดตามรับชมกันได้สำหรับข้อแตกต่างข้อแรกระหว่างคดีแพ่งกับคดีอาญานะครับคดีแพ่งต้องมาว่าจ้างทนายความฟ้องส่วนคดีอาญาเนี่ยจะเลือกฟ้องเองหรือให้ตำรวจเป็นคนทำก็ได้ข้อที่สองข้อแตกต่างที่สำคัญเลยคือค่าธรรมเนียมศาลธรรมดาแล้วการฟ้องคดีอาญาคือการฟ้องขอให้จำเลยได้รับโทษทางอาญาไม่ว่าจะเป็นโทษจำคุกโทษปรับโทษอะไรก็แล้วแต่ได้รับยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลทั้งหมดไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมศาลแต่การฟ้องคดีแพ่งเป็นการฟ้องเรียกเอาเงินหรือเอาทรัพย์สินฟ้องขับไล่คุณจะต้องเสียค่าธรรมเนียมศาลตามที่กฎหมายกำหนดโดยหลักแล้วเนี่ยถ้าไม่เกิน สามแสน บาทก็จะเสียค่าธรรมเนียมศาลประมาณ หนึ่งพัน บาทถ้าเกินกว่า สามแสน บาทขึ้นไปเนี่ยก็ต้องเสียอัตราค่าธรรมเนียมศาลในอัตราร้อยละสองแต่ไม่เกิน สองแสน บาทยกเว้นทุนทรัพย์เกินกว่า ห้าสิบ ล้านบาทขึ้นไปส่วนที่เกิน ห้าสิบ ล้านก็เสียเพิ่มไปอีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือข้อแตกต่างที่สำคัญอีกข้อหนึ่งคือเรื่องของค่าธรรมเนียมศาลที่คดีแพ่งเนี่ยจะมีค่าธรรมเนียมศาลเพิ่มขึ้นมานะครับการฟ้องคดีอาญาไม่มีค่าธรรมเนียมศาลยกเว้นการฟ้องคดีอาญาที่มีการเรียกร้องคำขอส่วนแพ่งเข้าไปด้วยก็จะต้องเสียค่าธรรมเนียมศาลเหมือนเช่นคดีแพ่งต่อมาข้อแตกต่างข้อที่สามภาระหรือความเข้มข้นในการพิสูจน์ในการที่เราเป็นโจทก์ฟ้องคดีการฟ้องคดีแพ่งเนี่ยมันเป็นการที่เราเอาชนะค้าคานกันระหว่างเอกชนสองฝ่ายใครพยานหลักฐานดีกว่าคนนั้นก็ชนะคดีถ้าเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆถ้าคะแนนมีหนึ่งร้อยคะแนนคนหนึ่งทำได้ห้าสิบเอ็ดแต้มอีกคนหนึ่งได้สี่สิบเก้าแต้มไอ้ฝ่ายที่ได้ห้าสิบเอ็ดแต้มก็เป็นฝ่ายชนะคดีไปอันนี้คือคดีแพ่งนะครับหลักในการชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานมันจะเป็นประมาณนี้ แต่ในส่วนของคดีอาญาเนี่ยเป็นการที่จะเอาคนคนหนึ่งได้รับโทษอาญาไม่ว่าจะเป็นจำคุกปรับกักขังเป็นเรื่องร้ายแรงมากนะครับการที่จะเอาคนคนหนึ่งเข้าคุกหรือรับโทษอาญาเพราะฉะนั้นมาตรฐานหรือภาระพิสูจน์ก็จะขึ้นอยู่กับฝ่ายโจทก์แล้วก็จะต้องพิสูจน์ให้ปราศจากข้อสงสัยตามสมควรหรือพูดให้ฟังง่ายๆว่าสมมุติว่าข้อสอบหรือว่าคะแนนที่สู้กันมีหนึ่งร้อยคะแนนฝ่ายโจทก์เนี่ยจะต้องทำได้แปดสิบคะแนนขึ้นไปไม่เหมือนคดีแพ่งที่ทำได้ห้าสิบเอ็ดคะแนนคุณก็ชนะแล้วแต่ถ้าเป็นคดีอาญาเนี่ยร้อยคะแนนคุณต้องทำได้อย่างน้อยๆแปดสิบคะแนนคุณถึงจะชนะเขาได้นะครับเพราะฉะนั้นภาระพิสูจน์และหน้าที่นำสืบในคดีแพ่งกับคดีอาญาต่างกันคดีแพ่งง่ายกว่านะครับข้อที่สี่คือวิธีการและก็ขั้นตอนในการสืบพยานคดีแพ่งกับคดีอาญามีวิธีการขั้นตอนในการสืบพยานการขึ้นศาลแต่ละนัดเนี่ยไม่เหมือนกันเลยตัวอย่างเช่นคดีแพ่งก็อาจจะมีวันนัดชี้สองสถานส่วนคดีอาญาก็มีวันนัดตรวจพยานหลักฐานระยะเวลาในการยื่นบัญชีระบุพยานการส่งเอกสารล่วงหน้าก่อนการสืบพยานหลักในการรับฟังพยานบอกเล่าการรับฟังสำเนาเอกสารก็แตกต่างกันหมดคดีแพ่งกับคดีอาญาถึงแม้จะเป็นคดีที่ใช้ทนายความฟ้องเหมือนกันแต่ว่าขั้นตอนในการนำสืบการขึ้นศาลแต่ละครั้งเนี่ยไม่เหมือนกันเลยซึ่งผมเคยได้ทำคลิปอธิบายแล้วแหละว่าคดีแพ่งแต่ละนัดทำอะไรคดีอาญาแต่ละนัดทำอะไรใครสนใจก็ไปติดตามรับชมได้นะครับข้อห้าคือข้อที่สำคัญมากเลยนะครับมาตรการหรือผลดีเมื่อชนะคดีคดีแพ่งหากฟ้องแล้วชนะคดีจำเลยก็ต้องปฏิบัติตามคำพิพากษาหากเป็นคำพิพากษาให้ชำระเงินเราก็สามารถยึดอายัดทรัพย์สินหรือเงินของจำเลยเพื่อบังคับชำระหนี้ได้เป็นคำพิพากษาให้ขับไล่ก็สามารถบังคับคดีขับไล่จำเลยได้ผมเคยได้ทำคลิปไปแล้วเกี่ยวกับวิธีการบังคับคดีขับไล่เป็นคำพิพากษาให้โอนกรรมสิทธิ์ก็สามารถเอาคำพิพากษาแทนการโอนกรรมสิทธิ์ได้แต่เป็นปัญหาก็คือว่ากรณีให้ชำระเงินหรือให้กระทำการต่างๆเนี่ยถ้าจำเลยมันไม่มีทรัพย์สินไม่อยู่ในภาวะที่ชำระได้เราก็บังคับอะไรเขาไม่ได้แต่คดีอาญาผลสุดท้ายปลายทางของมันหากเราชนะคดีแล้วจำเลยก็ต้องได้รับโทษอาญาคือโทษจำคุกกักขังปรับหรืออาจจะโทษประหารชีวิตพูดง่ายๆให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆเลยคดีอาญามันเป็นคดีที่มีมาตรการบังคับค่อนข้างจะสูงกว่าถ้าจำเลยไม่ยินยอมตามที่เราเรียกร้องตุกติกหรือจะเบี้ยวเราไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงเนี่ยจำเลยก็อาจจะถูกจำคุกมันไม่เหมือนคดีแพ่งหากจำเลยไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงทำสัญญาจะผ่อนชำระหนี้กันแล้ว หากเขาไม่ชำระเราก็ไปเอาเขาเข้าคุกไม่ได้ก็ต้องไปยึดทรัพย์บังคับคดีเนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่หลายๆคนอยากจะฟ้องเป็นคดีอาญาเพราะว่าคดีอาญาเนี่ยมาตรการบังคับมันรุนแรงกว่านะครับต่อมาข้อหกตะกี้ฟังถึงข้อดีเมื่อชนะคดีไปแล้วทีนี้มาดูข้อเสียเมื่อแพ้คดีกันบ้างคดีอาญาหากคุณฟ้องเขาแล้วศาลยกฟ้องแล้วปรากฏว่าไอ้สิ่งที่คุณฟ้องไปเนี่ยมีความเท็จเข้ามาเกี่ยวข้องเอาคดีแพ่งไปฟ้องเป็นคดีอาญาเอาเรื่องไม่จริงไปฟ้องต่อศาลคุณจะมีความผิดฐานฟ้องเท็จตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งเจ็ดห้าซึ่งมีโทษจำคุกแล้วก็ตามมาตรฐานการลงโทษของศาลข้อหาฟ้องเท็จคุณจะฟ้องเอาเขาเข้าคุกให้เขารับโทษอาญาหากคุณโดนจับได้ว่าเป็นฟ้องเท็จคุณโดนเขาฟ้องกลับคุณเองก็ต้องติดคุกเหมือนกันไม่เหมือนกับคดีแพ่งถ้าฟ้องไปแล้วแพ้ถึงแม้จะฟ้องเรื่องไม่จริงก็ไม่มีโทษทางอาญาเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างจะเซฟกว่ากันแต่ถ้าเบิกความเท็จในคดีแพ่งกับคดีอาญาก็ยังมีความผิดเหมือนกันนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งเจ็ดเจ็ด แต่ว่าโทษที่จะได้รับเนี่ยมันไม่เหมือนกัน การเบิกความเท็จในคดีอาญาเนี่ยโทษร้ายแรงกว่า แล้วก็มีสิทธิ์ที่ได้รับโทษจำคุกสูงนะครับ แตกต่างจากการเบิกความเท็จในคดีแพ่งเนี่ยที่ถึงแม้จะมีโทษทางอาญา มีโทษจำคุกเหมือนกัน แต่โดยมาตรฐานแล้วศาลมักจะรอการลงโทษมากกว่านะครับ ต่อมาข้อที่เจ็ดข้อที่สำคัญเลย เห็นไหมครับว่าคดีอาญามันยาก มีความเสี่ยงมากกว่าคดีแพ่ง เพราะฉะนั้นแล้วค่าใช้จ่ายหรือค่าทนายความในการฟ้องคดีอาญาส่วนใหญ่ก็จะแพงกว่าค่าใช้จ่ายในการฟ้องร้องดำเนินคดีแพ่ง เพราะว่าทนายความเนี่ยมีภาระพิสูจน์ มีงานมีความเสี่ยงที่จะต้องเจอที่จะต้องทำมากกว่า ก็จบกันไปนะครับสำหรับข้อแตกต่างระหว่างการฟ้องคดีอาญาและก็คดีแพ่งเนี่ยว่ามันแตกต่างกันยังไง ควรจะฟ้องคดีไหน เพื่อให้เพื่อนๆได้เป็นแนวทางไว้สำหรับการตัดสินใจในการฟ้องร้องดำเนินคดี สุดท้ายผมก็ฝากไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าการที่เราจะฟ้องคดีอาญาใครสักคนหนึ่งนะครับเราต้องมั่นใจว่าเขาทำความผิดจริงๆ อย่าไปฟ้องเพราะจะบีบเขาจะกลั่นแกล้งเขาเพราะว่าสุดท้ายมันอาจจะเข้าตัวอาจจะถูกดำเนินคดีฟ้องกลับได้สำหรับใครที่ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็สงสัยอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์สอบถามมาได้เลยอยากให้ผมทำคลิปต่อเกี่ยวกับเรื่องไหนเนี่ยคอมเมนต์มาผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็เรื่องไหนที่พอมีความรู้มีความเชี่ยวชาญก็จะทำคลิปต่อไปให้นะครับสุดท้ายอย่าลืมกด subscribe ช่อง srisunglaw เพื่อติดตามสาระน่ารู้แล้วก็เทคนิคดีๆเกี่ยวกับการทำงานเช่นนี้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ